แน่นอนครับวันนี้ผมพาเด็กๆนะครับมาดูไดโนเสาร์ครับที่ Jurassic World The Experience ที่เอเชียทีครับ
ตัวใหญ่สมจริงมาก ร้องเก่งมากกินหญ้าเก่งมากครับ
แน่นอนว่าไปเที่ยวรอบนี้จะสนุกและคุ้มแค่ไหนก็รอติดตามชม vlog อี พี นี้ได้เลยนั่นเองนะครับผม
โอเคครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับออกเดินทางนะครับมาเที่ยวพักผ่อนห่างหายจากการ์ดบ้างนั่นเองนะครับคนอะไรจะเล่นการ์ดทั้งวันนะครับวันนี้มาอยู่ที่เอเชียทีนะครับเพราะว่าผมว่าผมจะพาน้องๆตัวเล็กของผมนะครับมาเที่ยวที่ Jurassic World Experience Bangkok นั่นเองนะครับตอนนี้ก็รอน้องๆเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพอน้องเข้าน้ำเสร็จก็เดี๋ยวเตรียมออกเดินทางไปดูกันเลยนั่นเองนะครับมาแล้วเด็กๆ
แน่นอนครับว่ารอบที่ผมจองครับเป็นรอบบ่ายสามโมงครับและนี่ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วครับแน่นอนว่าผมกับน้องๆครับก็รีบเบิ่งไปเลยครับที่ Jurassic World The Experience นั่นเองนะครับ
อ่าเด็กๆ เป็นไงบ้างปงบุญคิวยาวะ
แน่นอนว่าพอเข้าไปนะครับก็จะเป็นโดมให้ไปต่อแถวนะครับเพื่อที่จะถ่ายรูปนะครับซึ่งแน่นอนว่าก็เอาคูปองไปแลกรูปได้ครับแต่แน่นอนว่าตรงกลางครับก็มี Easter egg เกี่ยวกับอัมพันธ์ด้วยนั่นเองนะครับพอถึงคิวนะครับเราก็จะเข้าไปนั่งที่ห้องนะครับที่เป็นเหมือนกับเรือเฟอร์รี่นะครับพร้อมกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่พูดภาษาอังกฤษแบบไทย accent ให้เรานั่งฟังด้วยนั่นเองนะครับผม
Alright, everyone, welcome aboard. This ferry is going to Isla Nublar, the homeland of our dinosaur.
ตอนนี้ครับเรากำลังรับบทเป็นนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่ Jurassic World และกำลังนั่งเรือเฟอร์รี่นะครับเพื่อที่จะข้ามไปที่เกาะอิสลานูบลานั่นเองครับน้องๆผมนี่ก็อินกับบทบาทเหลือเกินครับถ่ายรูปเชะๆๆอย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับ และแล้วนะครับเรือก็จอดนะครับและแล้วเราก็มาถึงที่ Jurassic World นั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่าจุด stop แรกของ Jurassic World นะครับก็คือ Brachiosaurus กำลังเคี้ยวหญ้าอยู่ และก็รวมถึงเจ้าน้องบัมปี้นะครับที่พี่เจ้าหน้าที่อุ้มมานะครับโอ้โหน่ารักมากๆเลยครับผมเองก็อยากจะสัมผัสหน้าของน้องมากเลยครับ
เดี๋ยวประสานงานเจ้าหน้าที่ให้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
She's just a baby. Be gentle, sir.
เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่มาพาไปนะคะ มีลูกค้าอยากเข้าห้องน้ำตรง
ไม่เล่นด้วยก็ไม่ต้องเล่นครับผมก็ขึ้นไปชั้นสองเลยครับเพื่อที่จะไปดูเจ้า Brachiosaurus นะครับอีกหนึ่งตัวครับที่กำลังโอ้โหยืนเคี้ยวกินหญ้าอยู่ครับและผมก็พาน้องๆผมมาถ่ายรูปนั่นเองนะครับ
อุ้ย ตัวใหญ่สมจริงมาก ร้องเก่งมากกินหญ้าเก่งมากครับ แม่ หุ่นยนต์รอบนี้มันสมจริงมากเลย
แน่นอนว่าหลังจากเดินเล่นอยู่โซนนี้ประมาณ ห้า นาทีนะครับในที่สุดพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยผมไปสักทีนั่นเองนะครับซึ่งโซนต่อไปที่เราจะไปรับชมนะครับก็คือโซนฝึก raptor นั่นเองนะครับแน่นอนก็ว่าเห็น สาม ตัวแรกเลยครับกับเจ้าเอ็กโคชาลีและเดลต้านะครับกำลังโดนจับล็อกคออยู่นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแบบโอ้โหผมก็พาน้องป้องบุญครับไปถ่ายคู่กับเจ้าชาลีตัวโปรดน้องป้องเลยครับและแน่นอนครับว่า raptor ตัวเองอย่างเจ้าบลูเองก็ไม่ได้หายไปไหนครับแน่นอนว่าผมเองก็รอพี่เจ้าหน้าที่เตรียมเปิดกรงเพื่อรอเจอกับเจ้าบลูนั่นเองนะครับ
โอเคค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมจะเจอบลูแล้วนะคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ให้กับ หนึ่งเดียวของ Jurassic World ค่ะ บลู Hey Hey stand down Stand down Good good Eyes on me เห็นทุกคนครับบลูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะอนุญาตนะคะให้มี เทรนเนอร์หนึ่งคน ใครอยากจะเป็นอาสาสมัครมาฝึกบลูไหมคะ ทำแบบนี้ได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 ้
ไหนๆก็โดนน้องรุมเร้าแบบนี้ครับน้องป้องก็เลยไปเล่นกับเจ้าบลูนั่นเองนะครับแน่นอนว่าโอ้โห การแสดงนี้ก็ถือว่าแบบสุดยอดมากๆเลยครับน้องบลูนี่เชื่อฟังคำสั่งป้องบุญแบบดีเยี่ยมมากๆเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าหลังจากจบกิจกรรมนี้ไปนะครับก็เขาก็ให้ถ่ายรูปกับเจ้าบลูแบบฉลาดมากๆเลยครับบอกตรงๆว่า แหม่สมจริงอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับหลังจากจบโซนฝึก raptor นะครับเราก็จะไปดูกับสัตว์กินเนื้อที่ตัวใหญ่กว่าเขี้ยวเยอะกว่านะครับซึ่งตัวนั้นไม่ใช่ทีเล็กนะครับแน่นอนว่าตัวนั้นก็คือเจ้า Indominus Rex นั่นเองนะครับแน่นอนว่าเขาก็จะเปิด trailer โชว์ให้ดูเลยครับว่า Indominus Rex คือตัวอีหยังครับแต่แน่นอนว่าโซนนี้ที่ผมชอบนะครับก็คือโซนที่ตู้โชว์ของเจ้า Indominus นะครับจะมีลูกเล่นระหว่างกับจอมอนิเตอร์ครับเกิดเจ้าหุ่น Animatronics นั่นเองครับซึ่งตอนแรก Indominus Rex นะครับจะโผล่มาในรูปแบบของจอมอนิเตอร์ก่อนแล้วก็โผล่มาเป็น Animatronics อีกทีนึงครับบอกตามตรงว่าเป็นโชว์อีกหนึ่งโชว์ที่โคตรจ้าบมากๆเลยนั่นเองนะครับผมและแน่นอนว่าน้องๆผมเองก็ตื่นเต้นมากครับหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรัวๆเลยครับ แน่นอนว่าเจ้าอินโดมินัสโชว์ตัวไม่ทันไรครับจู่ๆคาโนโทรัสก็โผล่มานั่นเองนะครับนั่นทำให้นะครับเราต้องรีบอพยพหนีนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกตามตรงเลยว่าพี่ๆนักแสดงเจ้าหน้าที่ต่างๆครับโหแสดงกันเนียนเหลือเกินนั่นเองนะครับ
โทษนะคะ เราต้องหนีแล้วค่ะ ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้ว ทุกคนดูกำแพงค่ะมันกำลังจะพังกำแพงเข้ามาค่ะทุกคนทุกคนเราต้องหนีแล้วค่ะได้นี้ ได้นี้เลยค่ะ ได้นี้เลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
แน่นอนว่าหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นโชว์นะครับที่เราจะต้องอพยพนะครับในฐานะของนักท่องเที่ยวที่ต้องลี้ภัยจากเหล่าไดโนเสาร์ที่หลุดออกมาครับแน่นอนว่าตัวแรกที่โผล่มาก็คือเจ้าคาโนทอรัสสุดโหดนะครับที่สู้กับไอเร็กซ์เมื่อกี้และเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะไปสู่บังเกอร์หลบภัยครับก็เดินเจอเจ้าไดโลโฟซอรัสนะครับเดินฝ่ากรงนกนะครับที่พังออกมาและเห็นเจ้าเทอราโนดอนนะครับและสุดท้ายไม่สุดคือเจ้าสไตกิโมล็อกนะครับที่อพยพอยู่นั่นเองนะครับแน่นอนว่าระหว่างรอไปที่บังเกอร์นะครับเราก็มาหลบกันที่ห้องแลบกันก่อนซึ่งห้องแลบนะครับก็มีแหล่งเก็บตัวอ่อนมากมายครับรวมถึงกับไดโนเสาร์ baby ด้วยนั่นเองนะครับ
T-Rex. Everyone, don't move. Please stay still. She has movement.
ซึ่งเอาจริงๆตั้งแต่โซนของเจ้าคาโนโทรัสเป็นต้นไปผมว่ามันไวไปหน่อยครับเพราะว่าพอเห็นทีเร็กได้แป๊บเดียวเขาก็รีบให้เราออกไปเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มาอยู่ที่โซนของ gift shop นั่นเองนะครับหรือ retail store นะครับซึ่งขายสินค้าถูกลิขสิทธิ์ของ Jurassic World กับ Jurassic Park ต่างๆนะครับบอกตามตัวว่าแต่ละชิ้นนี่โอ้โหอยากได้มากๆเลยครับแต่ช่วงนี้เงินนะครับถังแตกอยู่นั่นเองนะครับแต่ก็แต่ละอย่างนะครับน่ารักมากๆครับทั้งเสื้อทั้งตุ๊กตุ่นนะครับและรวมกับเจ้ากะโหลกของ T-Rex อันนี้นั่นเองนะครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ก็คือออกมาจาก Jurassic World Experience อะไรครับ แทบไม่ได้พูดเลยคลิปนี้ครับ พากย์อย่างเดียวนะครับ แต่ก็โดยรวมก็ถือว่าเจ๋งไม่น้อยเหมือนกันนะเองครับ ตอนนี้อยู่ที่ Hatch Dome นี่ครับ ก็คือที่ที่มีกระดูกไดโนเสาร์นะครับเนี่ยด้านหลังผมก็เป็นภูเวียงโกซอรัสของไทยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเดินชมอะไรนิดหน่อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปถ่ายตรงด้านหน้านั่นเองนะครับผมก็
แน่นอนว่าไหนๆก็มาแล้วก็มาให้คุ้มครับ พวกผมครับก็ตัดสินใจขึ้นไปที่โซนชั้นสามนะครับแน่นอนว่าก็เห็นนกแก้วอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่เราจะมาไม่ใช่อะไรครับ คือเรามาหยุดที่ร้านอาหารนะครับของ Jurassic World นะครับ ซึ่งผมไม่ได้จองนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนว่าจุดที่ผมสนใจนะครับก็คือโซนของรูปปั้นของเจ้า Velociraptor ทั้ง สี่ ตัวนะครับรวมถึงเจ้าเทอรันรอนนั่นเองนะครับ ก็ตัดสินใจไปถ่ายรูปนะครับ แล้วก็เก็บเป็นที่ระลึกนั่นเองนะครับ ลงมาโซนล่างที่โซน Hatch Dome นะครับ ก็เห็นเจ้าโมเดลของเจ้าซิทัตโตซอรัสครับ และรวมกับกระดูกของภูเวียงโกซอรัสที่มีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ นั่นทำให้ผมนะครับไปเดินดูโซนของสัตว์ exotic อย่างอื่นนะครับที่แบบมีหลายชนิดมากๆครับ และแต่ละชนิดก็น่ารักสุดๆเลยนั่นเองนะครับผม แน่นอนว่าก่อนกลับนะครับผมกับน้องป้องครับก็ตัดสินใจที่ไปโซนด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อกี้มาไม่ทันนั่นเองนะครับก็เลยตัดสินใจมาถ่ายรูปก่อนที่เราจะกลับบ้านนั่นเองนะครับผม
โอ้โอเคครับก็จบ mission เที่ยว Jurassic World นะครับ มันแป๊บเดียวมากๆเลยครับป้องบุญเนาะ
แต่ว่าสนุก animatronic คือดีมาก
ก็ถึงมันจะแค่แป๊บเดียวครับแค่ชั่วโมงกว่าๆแล้วผมก็ไม่รู้เลยว่าตัดคลิปนี้ไปมันจะเหลือถึง สิบ นาทีหรือเปล่านะครับ แต่โดยรวมนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าแบบสนุกมากๆเลยนั่นเองนะครับ ยกโป้งเลยนี่นี่สนุก
แน่นอนว่าไหนๆก็มาแล้วครับก็มาให้คุ้มเลยนั่นเองครับก่อนกลับนะครับผมก็ตัดสินใจนะครับเดินไปที่โซนเครื่องเล่นที่เอเชียทีคจัดไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ไปสะดุดกับเครื่องเล่นตัวหนึ่งครับที่ตอนเด็กๆนะครับผมก็อยากจะเล่นนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้เล่นครับก็คือโซนของรถไฟผีสิงนั่นเองนะครับแน่นอนว่าค่าตั๋วก็ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทครับถือว่าแพงใช้ได้เลยครับแน่นอนว่าก็ลองเข้าไปผจญดูนั่นเองนะครับถึงเข้าไปนะครับก็ไม่มีอะไรครับมืดตื้อๆครับพร้อมกับมีผีลอยไปลอยมานั่นเองนะครับผม
ตอนนี้พี่ทีมกลัวอะไรวะ พี่ทีมกลัวรองเท้าพี่ทีมตก
เออ
อุ้ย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 นี่นะนะนะอยู่
แน่นอนว่าตอนไปเล่นผมก็แอบผิดหวังอยู่เหมือนกันครับมืดตื้อๆครับเปิดไฟแวบๆไปมาครับเพราะมีลมพุ่งหน้าตลอดเวลาครับแต่โดยรวมครับก็ถือว่าก็ไม่คุ้มตังค์เท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับผม
นี่จบพอดี โดยรวมนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งวันหยุดนะครับที่มันใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับ สนุกใช้ได้อยู่นั่นเองครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย